ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้หนูไปโรงเรียนวันที่สามแล้ว
หนูไปโรงเรียน
ใครไปส่งหนูคะ
ย่า
ย่าอะไร
ย่าปุ๋ย
เหรอคะ หนูร้องไห้ไหมคะวันนี้
ไม่
ไม่ร้องเหรอคะ หรือไม่เหลือ
ให้ร้อง
ไม่ร้องจริงอ่ะ ค่ะคุณครูคุณครูสอนอะไรคะวันนี้
จริง สอนหนังสือ
หนังสือสอนหนังสือแบบไหน
สอนหนังสือเขียนเขียน
เขียนเขียนตัวอะไรคะวันนี้
เขียน A B C
อ๋อ เขียน A B C แล้วมีการบ้านไหมคะ
อืม
มีหนูทำหรือยังคะ
ยัง
วายทำไมไม่ทำอ่ะ
ก็ยังไม่ยังมีคันหนูจะชี้ตัวอยู่
ไม่ทำคุณครูตีตูดนะ ไปเอามาทำเลย
หนูทำเสร็จแล้ว
เอาไหนเมื่อกี้บอกยังไม่ทำ
หนูก็ทำเสร็จแล้ว
ไหนไปเอามาตรวจ ไปเอามาตรวจเลยค่ะ
โอเค
โอเค ไปเอามาเลยค่ะ
เอาอะไร
เอาการบ้านไงคะ
บ้านอยู่ในกระเป๋านี่ไง
อ่า เอามาดูสิคะ
อืมมีกระเป๋าด้วยนะ
ค่ะ
เอื้อ
โอ้ เอาอันนี้เขียนเมื่อวานยังไม่ได้ส่งเหรอ
ฮะ
หึ
มันก็หายไปไหนหมด
อืม
เนี่ย
โอ้โอ้หล่นค่ะหล่น
ยังไม่สนหรือว่า
ทำไมหนูไม่ส่งล่ะคะ
ก็หนูอยากตกแต่งอ่ะ
ตกแต่งเหรอ ไหนไหนมาดูซิอ่ะ
ฮึบ
ปิ้ง อ่า ตัวอะไรนี่
เตือปิด
เป็ด
ปิด
ภาษาอังกฤษตัวนี้คือตัวที
ทีเป็ด
เนี่ยตัวที
ทีเป็ด
ตัวที <laughs> ตัวทีเขาให้ใส่เป็นทอยที่แปลว่าของเล่นค่ะ
ขาขาเขียนน่ะ
ค่ะ เขียนเลยค่ะ อ่ะ
อาจารย์เขาบอกว่าให้ดึงออกมาหมดเลย
ไม่ดึงออกมาเขียนทีละแผ่นค่ะเอาเขียนเลย
ก็ได้อยู่
อ๋อ
อ่าอ่า